สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Birdy ยิงวันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมารีวิวแผ่นหนัง DVD นะครับ นี่ครับ Kingsman The Secret Service ชื่อไทยว่า Kingsman โคตรโคตรโคตรพิกัดปมพยัคฆ์นะครับ อันนี้เพิ่งได้มานะครับสั่งจาก Shopee นะครับ เป็นมือสองนะครับ อืม แต่สภาพดูสวยนะ แต่ว่าสันปกซีดนะครับ ข้างซ้ายนะครับ แต่ข้างขวาไม่ซีดนะครับ แต่มีเย็นๆหน่อยตรงข้างล่างนะครับ ไม่โฟกัสเท่าไหร่โอเค ก็ดูแลดูรวมๆแล้วสวยดี รู้ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ข้างบนมีรายชื่อนักแสดงบอกว่ามีคำว่าโคลินเฟลซามูเอลแจ็กสันไมเคิลเคนนะครับ Kingsman The Secret Service ชื่อภาพยนตร์นะครับ แล้วก็มีงานจากผู้กำกับไอ้ X-Men First Class นะครับ ก็คือคือชื่อไทยว่า X-Men รุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้รูปภาพนะ นักแสดงนะครับ มีพลาสเตอร์ของ Catalyst นะครับ ก็คือโฮโลแกรมของ Catalyst สีเทานะครับ DVD วิดีโอนะครับ สันปกก็มีประมาณนี้ครับ twenty Century Fox Home Entertainment รหัสรหัสเลข Kingsman The Secret Service อันนี้รูปน้องหมาท่านครับจำไม่ได้นะครับ อันนี้รหัสแผ่น DVD แล้วก็ DVD วิดีโอนะครับ ข้างนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ซีเท่าไหร่อันนี้เออลืมไปตัวนี้พิมพ์นูนะครับ แต่ไม่เป็นตัวหนังสือนะครับ ภาคนี้ยังไม่เคยดูเห็นภาคนี้มีสนุกแล้วก็มีฉากเลือดด้วยนะครับ เป็นเรท R หน่อยครับ อันนี้ภาพภาพซีนต่างๆของนักแสดง อันนี้เครดิตไม่ไม่ใช่ครับ เอเรื่องย่อนะครับ แล้วก็มีรางวัลที่ผ่านมาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีเนื้อหาพิเศษนะครับ Special Feature สามอย่างนะครับ มีตัวอย่างหนังแกลเลอรี่รูปภาพอะไรพวกนี้ครับ แต่ Blu-ray ให้มาเยอะนะครับ อันนี้เป็นเครดิตในการทำภาพยนตร์ผู้สร้างผู้กำกับมีใครบ้าง เรื่องนี้แมทธิววอนกำกับนะครับ อันนี้ซาวด์แทร็กคือใครลิขสิทธิ์อะไรนะครับ ระบบเสียงให้มามีสามภาษาอังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง ไทย ห้าจุดหนึ่ง โปรตุเกส ห้าจุดหนึ่ง ซับไตเติลอังกฤษอังกฤษไทย โปรตุเกส Chinese อินโดนีเซีย Korea เกาหลี มาเลเมดารินนะครับ มีแปดภาษานะครับ สองพันสิบห้า Color ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นาที ดูโอเลย เอ้ย Dolby Digital คำเตือนระบบเสียง อันนี้ห้าม copy นะครับ อันนี้โลโก้ Dolby Digital ครับ อ่า ระบบภาพให้มาชัดเลยนะครับ สิบหกต่อเก้า สองต่อสาม เก้าต่อหนึ่ง มีขอบดำข้างบนข้างล่างนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ เขียนสองต่อสาม สองต่อสาม เก้าต่อหนึ่งครับ โซนสามภาพ เอ็น ที เอส ซี ดี วี ดี Video โลโก้ twentieth Century Fox ขออภัยครับ มีอาการไอหน่อยครับ แล้วก็มี Copyright Stamp ครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ Catalyst co th Fox International นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะสมกับผู้มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ น สิบห้า บวกนะครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่า Kingsman โคตรพิทักษ์บ่มพยัคฆ์บริษัท Catalyst Alliance ประเทศไทยจำกัด พยจุด หกสี่ศูนย์ทับห้าแปด นายทะเบียนกลางอนุญาตหมุนสีน้ำเงิน ผลิตมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยสิบแปด บรรจุหนึ่งแผ่น แล้วก็วิธีการใช้ ดี วี ดี ยังไง แล้วก็ราคาสาม สองร้อยห้าสิบเก้า นี้ ดี วี ดี รุ่งเรืองนะครับ บรรจุหนึ่งแผ่นนะ ดิจิตอลวิดีโอภาพยนตร์นะครับ เป็นชื่อเต็มของ ดี วี ดี ครับ อันนี้คือที่อยู่ของ Catalyst แล้วก็ได้รับลิขสิทธิ์ twentieth Century Fox นะครับ แล้วก็คำเตือนนะครับ มาดูข้างในนะครับ มันเป็นยังไง อ่า ข้างหลังปกหน้าเหมือนกันนะครับ ส่วนปกก็ ก็เหมือนกันครับ แต่ซีดมาหน่อย ขออภัยด้วยครับ ปก ปกหลังก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าใบอนุญาต มันอยู่ในปกสวมนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะดูแล้วนะครับ เอ Kingsman ภาคที่หนึ่งนะครับ อ่า ไอ้สกรีนสวยงามครับ อันนี้เป็นแผ่นสีแดงเป็นโลโก้ของ Kingsman สัญลักษณ์ของเขานะครับ มีโลโก้ มี twentieth Century Fox โซนสาม เอ็น ที ซี เอ็น ที เอส ที ดี วี ดี Video twentieth Century Fox Home Entertainment รหัสแผ่น ดี วี ดี อันนี้ Copyright Stamp ครับ มีชื่อเรื่องมาด้วยครับ อ่า ข้างหลังก็มีสกรีนข้างข้างข้างขวาดำอันนี้เป็นรูปสกรีนเอามาจากปกแผ่น วี ซี ดี แล้วก็แผ่น ดี วี ดี ภาคไทยนะ ปกแบบนี้เลยครับ ข้างล่างมี twentieth Century Fox แล้วก็มีขออภัยมีเสียงจิ้งจกครับ แล้วก็มีบอกต่างๆลิขสิทธิ์นะครับ แผ่นก็ไม่มีรอยนะครับ ยังใหม่อยู่นะครับ เป็นเหมือนของมือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวโอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ กับการรีวิว DVD Kingsman ภาคที่หนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ